มากับใครอะจ๊ะ
กับผู้ใหญ่
อ๋อมากับผู้ใหญ่
กับบ้านกับเมืองลูกหลาน
อ๋อจ้ะ ผ้าน่ะงามออกนะ ผู้ใดเฮ็ดให้ล่ะ
หลานชาย
อันนี้ฉันเคยให้ศิลปาชีพลองทำนะ ลองทำว่าลายไทยเนี่ยแล้วปนไหมพรม หน้าหนาวเนี่ยดีแล้วขายได้ด้วย สวย ไหมนี่ไหมหลวง ใครสอนให้ทอจ๊ะ
แม่
แม่สอน แล้วแม่ยังอยู่เปล่าจ๊ะ ยังอยู่นะ แล้วทอผ้าสม่ำเสมอหรือเปล่า ค่าสมาชิกทอผ้านะ พยายามทอแล้ว เดี๋ยวรับไหมเอาไปด้วยนะจ๊ะ
9 มิถุนายน พุทธศักราช 2535 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร บ้านทันสมัย ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ภาพแห่งความประทับใจที่เกิดขึ้นนี้ สะท้อนถึงเส้นทางแห่งพระราชกรณียกิจ การส่งเสริมการทอผ้าไหม ที่ได้มาเกิดขึ้นด้วยน้ำพระราชหฤทัยตั้งมั่น ในพระราชปณิธานของพระองค์มามากกว่า 40 ปี ของเส้นทางงานศิลปาชีพ ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน
เงินหลายนะ เก็บไว้นะ เก็บไว้กิน เก็บไว้ให้ดีนะจ๊ะพ่อตู้ทำขวัญนะ
พระสุรเสียงอันไพเราะอ่อนโยน พร้อมกับรอยแย้มพระสรวลเปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นความประทับใจในหัวใจราษฎรไม่รู้ลืม กับหนทางชีวิตใหม่ที่พระองค์ได้พระราชทานให้กับราษฎรอย่างทั่วถึง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งน้ำพระราชหฤทัยที่ประสบนิกรชาวไทยจะได้ร่วมตามรอยศิลปาชีพ ตามรอยความเป็นไทย ย้อนกลับไปจากปฐมบทศิลปาชีพที่บ้านนาว่าจังหวัดนครพนม นับจากนั้นเส้นทางของการทอผ้าไหม ก็ได้โยงใหญ่ขยายไปตามหมู่บ้านยากจนต่างๆ พร้อมกับการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับฟังทุกสุข ทรงตรวจงานสมาชิกศิลปาชีพด้วยพระองค์เอง เส้นทางศิลปาชีพจึงค่อยๆเกิดขึ้น ตามเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจากจังหวัดหนึ่งไปสู่จังหวัดหนึ่ง จนทั่วภาคอีสานนำไปสู่การพัฒนางานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านทั่วทุกภาคของประเทศ จนกระทั่งก่อตั้งเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของแต่ละภูมิภาค โดยดึงเอาความสามารถของราษฎรผู้ยากไร้ในท้องถิ่นต่างๆ ที่บางครั้งอาจไม่มีผู้ใดมองเห็น